ไปค่ะไปมื้อนี้จุ่มถาบัว ออกให้ออกภู ออกป่าออกเขาบักลาสวัสดีจ้าพี่น้องเขาเนี่ยสวัสดีครับ พัดนั่นก็ ไปโอ้เดี๋ยวบักลา <laughs> หลานเก่งได้มะ
ว่าได้ลงรถ
ไปกับน้องใจ กับน้องฟุก ไปเบิดละค่ะ ไปให้แล้วค่ะเนาะมื้อนี้ไปให้เขาโอ้ ตาเล็งสองคันค่ะห้าน่ะคันหนาวอ่ะ โอ้ยแล้ว ทางไปนาเขา ฮอดย้ำหนาฝนนี่คือสิเละค่ะแค่เท่า
อันนี้ก็นี่เพราะเท่าไหร่หรอกเลี่ยเนี่ยเขาให้หมดละ
น้องฟุก บอกเพิ่นสับตะไคร้ใบมะกรูดให้แม่นะ
กดเอาไข่ไปดูนี่นะครับ
ขอบคุณครับ ไป คันข้างหน้ากับแม่นนะค่ะเด้อ คันนั่นคันที่เรียกนางงาม ไปค่ะพี่น้องเบิ่งหนทางไปให้ มีแต่ป่าอ้อยอย่างสิล่ะค่ะ แปลนเติร์ดอยู่หุ่นก็เป็นไฮเฮาเตี่ย แต่ว่าฝนตกมานี่โอ้เละบ่ต้องห่วงมันเถอะ
นี่แล้ว
อึบอึบอึบ โอ้ต้นหางต้นนี้เอาเก็บไว้ตินะ แต่เดี๋ยวเสาห่มเสาเงาติ บัดนี้มองต้นมะโกเก้าเฮาอยู่มองใดปะ
ต้นโพอยู่
มองให้เขาอีแดงเลยเนาะ
คนให้เขาแดงแล้วมัน หายไปแล้ว
มองขี้ดินดำตุ้มกุ้มนี่ละให้บักโก มาดิพาไอ้เลาะลงไปเบิ่งแต่ฟังสีเนี่ยเพียง
เอ๊ะขี่รถเตลิดลงนะ
เตี้ย บ่ได้มาเบิ่งแต่ฟังสีให้เจ้าของแต่โดนแล้ว
ไปจะฟังเสีย
แต่ฟังสีพ่อนาง
ตาฟังเสีย
ให้แม่กับสีแดง
เตี้ย
นี่มันจงยอไว้แถวพันให้จงไว้แบบไหนด้วย
นี่ค่ะหอดให้เจ้าของแล้วนี่แล้วค่ะ ให้ค่อยเป็นอย่างนี้ละค่ะ แล้วน้องซ้ายเป็นผู้เฮ็ดนะคะเนาะ โอ้ยอดขึ้นดีเติบแล้วเนาะเท่าเนาะ
พี่ตัดไปไทย
โอ้ยหาเมื่อยคนเลยคนมาขอโทษค่ะ เถียงน้าตาสิเนี่ย
ครับ
บ้าเถียงน้าตาก็เป็นตานอนเนี่ย แล้วมีหอดคอกคุณต้นเนี่ยติมไว้เนี่ยม่วงน้อยพร้อม อุ้ยอ้อยงามคักอยู่ด้วยค่ะ เขียวอุ้มทม แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่างามมันบ่ได้เท่า
ครับ ตัวดีเลยครับ
อืม
เอาเหรอ
แต่มันแรงครับละ แดดร้อนคัน
จ้าเอว ฮอดแล้วฮอดแต่ฟังสีแล้ว สีให้เจ้าของก็เป็นจังซี่ละ อัน เบิ่ง วิ่งอ่ะได้มาสอนกุ้งบ่ ก็บ่ขึ้นไปเอาซะ เจ้
โอ้มันกระโดดกว่าได้สิ
มองนี่มองเสาเด้อค่ะเด้อมองนี่มองตั้งแคมป์ <laughs> เอาก็มาพักกันลงรถ
เอาขนมลงโรงเรียน
น้องเม่งสวัสดีค่ะกันลูก
เนี่ยพวกตะฟังสีทางลงน้ำแห้งเบิดแล้ว
สวัสดีค่ะน้องสาวหลาอิน้องดาพี่เลี้ยงนางงาม น้องเอกสวัสดีครับอ่ะน้องเจมส์เฮ็ดจังไดลูกน้องเจมส์เบ้าพร้อม น้องเจมส์เบ้าพร้อม พวกเราไปเอาขนมแม่ลูกน้องเอกอะ
เดี๋ยวเอาขนมเร็วเร็วเร็ว
รอเบิ่ง
เราเบิ่งให้เบิ่งภู
พอไว้หน่อยสินะ
โอ้ เออเอามานำแม่กระเป๋าอ่ะ บอกถูกหรือ
เอาก็ได้ เอาได้แต่ย่างน้ำก้นไปเด้อ
เออไอ้ก็สิเก็บผักเก็บหญ้าน้ำให้น้ำคูนี่แล้ว
นี่เนี่ย
มีหม่องลงบ่นางทาให้เอาอะ
มองเนี่ยว่ามองที่ขายึดขึ้นแม่ ยัง แต่พี่ยังเก็บอยู่มึงเก็บวะ
ผักเกษตรนี่เก็บไปอัน โอ้เอาบักเดือไปกินเมียงบักเดือไปกินเมียง หู้แล้วหู้แล้ว กินเมียงบักเดือ
ขวดเนื้อยำย่างเนี่ย
โอ้
โอ้ยน้ำเนี่ย
บักเดือไปกินเมี่ยงค่ะ
น้ำแห้งเบิดนอกเมียขว
ใส่เบิง
ที่เหรียญไหนที่น่ะ
โอ้
น้ำแห้งเบิดนอกอะไรอ่ะ
ตะกี้คิดเห็นสมัยก่อนเนอะเขามานอนอยู่อัน หน้านี่ละเนี่ย
เอาลง
นอนเล่นนะ
อีกปั๊บไปลงไปเบิ่งไว้
บ่ไป
ตะกี้เขาหลอกบอยอยู่ไหนเนาะที่ว่าจมดักจมดักนะ
จมดากจมดากจมก้นแม่นรถติ
จมดักจมดักหัวสักกิน
เอาบักเดือเด้อค่ะเด้อพี่น้องปองไปเจ้าค่ะบักเดือไปกินเมียงปาดน้ำสีกะแห้งทาให้เนาะค่ะ
ท่านกิบผู้ใดเนี่ย
เอาน้ำขึ้นขึ้นนู่นเลยวะ
ท่านกิบขึ้นทั้งเพชรทั้ง
โอ้ เป็นตาลงหาประกันนั่นแท้นาง สอนกุ้งกับหอยกับกี้ ป๊าดมันก็มีกุ้งเพราะว่าเป็นอย่างมันมีแหน่หลาย เห็นบ่น่ะ
ว้าว
ที่
น้ำก็บ่เลิกเด้อล่ะ
บ่เลิกเนาะ
ดูหน่อยเดียว
อันนางทั้งนั้นให้ปลาเขียวตีนางพอ
ให้ไปเกี่ยวกบเรือน่ะ
เบิ่งอีกาตัวใหญ่
บักลาเอาบ่ลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเขาจังค่อยขึ้นเอาอันบักเดือไปกินเมียง ตำเมียงตะไคร้ล้ำคา ผู้ใดคือลูก อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับสองคนเลยค่ะพานเอกกับพานฟุก พานฟุก
คอยดูพาน
สุบังพานฟุกใส่แบบนี้คือเด็กแคะเนาะ
เสียมตัวใหญ่
เสือมันตัวใหญ่
เขียดเวียนมาใส่
อันพานฟุกเขาเรียนอยู่ปอใดแล้วลูก
ปอซี
ป.4ครับป.4อ่านหนังสือออกไหมครับ ปึกเพราะเป็นหยังเลยครับ
ปึกปันงัว
ปึกปันแป้นปีก อ่ะน้องเจมันอยู่ปอใดแล้วลูก
อนุบาล3
อนุบาล3
แค่วไม่มีก็เลยบอกว่าช้
ฟันหยอ จะไปเฮ็ดลูกละ
ครับไหม
อันนี้ยอดอีหยังเนี่ยหือนาง โอ้ยอด บักเขือกา บักขี่กา เอาบักเดือได้ค่ะเด้อพี่น้องต้องไปเจ้าค่ะเอาบักเดือไปกินกับเมี่ยงไปกินเมี่ยง นั่นเห็นบ่
เป๊ะเลย
เนี่ยเอาง่ายยังไงน่ะเอาเลยน่ะ
ฟ้องไงอ่ะ
เออ
พวกไงพวกเดียวเลยดิ
อีหยัง
มดกัด
มดกัดลูกเบิ่งดู
โอ้ยมึงก็จิปั่นแมงงอดสอดนี่
เอาอีกเอาอีก บางหันมีเหตุการณ์บ่ปกติค่ะมดกัดถามห้องว่ามันนั่นไม่งอดตอดตกใจเบิด
พอแล้วกินบ่บดดอกบ่มีคนกินน้ำเจ้าเด้
ไม่ได้ซื้อได้ขายหรอกสิ
เนาะเป็นตาเอา เป็นตาเอาเบขายได้ล่ะเนาะโลละ
มีคนซื้อฮะบอกฮะ
<laughs> บ่กินพูดบ่อยาก พังเบิด ไม่หักก่อนไม่หักก่อน
เอาตอนนี้แล้ว
ออนเซ่บัดเนี่ย
ถึงขึ้นแล้วครับ
มันถ้าโดนบักหลาดอ่ะ
ถุงขนมมาไปลูกไปน้องฟุกไปเอาถุงมาไปลูกไป จ้ะรัก
เปีย
บักเดือไปกินเมี่ยงค่ะ จักน้อยค่ะหน่วยสุกมันเนี่ยเนาะ หน่วย ได้ผักตำลึงเนาะค่ะ บักเดือเอ้ยผักตำลึงเอ้ยผักเกษตรเอ้ย เบิ่งเด้อค่ะ อันมีหอดยอดผักไส้พุ่นด้วยเนี่ยแม่ ผักบ่อึดบ่อยากบ่หาไปกินเนาะ บ่ได้ซื้อได้หา ใบตองใบแตงมันน่ะนะ หาไปเอ็นไปแต่ห่อข้าวห่อของ
ย่างไปเนี่ย
ไปย่างไปนี่หาอีหลอกน้ำไป ไปละ ไปหาอีหลอกให้เขา มื้อนี้พาพี่เลี้ยงนางงาม มา ทัวร์สวนอ้อยค่ะ ไร่อ้อย ไร่อ้อยคอยรัก
บัดนี้ย้ำมันน่ะเอาไอ้พวงมันเอาไอ้พวงลงไปหอดที่
ขึ้นได้เลยเว้ยเนาะ แรงมันเยอะ รถมันแรง เนาะเอก โอ้ สุดลูกหูลูกตา
โอ้ยโฟงมันยางมันยางได้แล้วมันไม่เป็นคนง่อยด้วยนะเนี่ย
ก็ติดนาง แล้วนี่กับป้าโจทย์ให้เจ้าของนี่ละค่ะ
ตะกี้เป็นปลาหมอน
เอาสู่คือว่าหาหน่อไม้หน่อมีเนี่ย
ตะกี้เป็นปลาหมอนตัวนึง
ปลาหมอนยาย ปลาแต่ว่าหน่อไม้เนี่ยคันแม่นหานี่บ่อึดบ่อยากเด้อเนาะ ต้นหมักเสียบต้นหมักเฉียบ เฉียบน้อยนา อยู่ไสล่ะอันสูอันอีหลอกแม่ ไม่ได้เกิดเตี๋ย แต่ว่าผักอยู่ในลุงผุ่นสิหลายเนาะพวก ลุงนั่นน่ะผักสิหลาย อันใด อันใด อันยัง กอไผ่ ปลูกที่เนี่ยตัวก้อนเนี่ย ว่าแล้วว่าทรงมันสีคือ
พูดบอกเขาอ่ะ
แต่ โอ้ผลน้องสาย น้องสายล่ะ น้องสายล่ะกำลังแบกไม้อยู่คนค่ะ
ต้นนี้ยังน่ะ
ไปได้เปีย
ต้นนี้ยังน่ะที่มันตายน่ะ
ไปที่ไปที่ไปที่ย้ำนึงค่อยขี้จะย่างไปคนนึงจะเอารถ
บอยไป
บ่ไป
ก็มิ่งมา
ไปดีกว่า
ไปฮอดรถแล้วค่ะ เด็กหน่อยแลนไว้ปันยัง ปาดเงือตั้งแต่ยอดผักเกษตรนี่เลย แน่ลูก เสียหายนะ อ่ะน้องฟุกเสียหายเนี่ย
ฟุกฟุกโอเกมขึ้นปิดขัน เกมขึ้นปิดขัน
<laughs> Say hello นะ Hello ว่างเสีย
Hello.
How are you?
How are you?
เกม
I'm fine.
Thank you and you.
<laughs> Thank you and you.
ขึ้นปิดขัน
ชวดไปกันนะ
คิดไปไหม
เอาอันนี้
ที่ไว้เตี๋ย
พี่น้องป้องไปเจ้าขาเบิ้งหมักตะกบ บักตะขบตะเขียด อันผลไม้เด็กน้อยบ้านนอกเป็นสิละ
ขึ้นนี่เตี๋ย
นาง
ขึ้นเอาไม่ยัน
ฮะขึ้นเอาได้อยุติเท่า
ได้ครับ ขึ้นมาไม่ยัน
บ่ต้องขึ้นดอกลูก
เด้
นี่อยู่ต่ำๆมันก็มีนะ หวาน หวานหอม หวานหอมหอมหอมหวานหวาน อันนี้มันของเฮาบ่เท่า ต้นเฮาเตี่ย
เกมเนี่ยเกมเกมเกมมาป้า
นี่
มาเกมเอาบ่ลูกนี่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 น้องเกมเอานี่ น้องเกมเอานี่
อย่าง
น้องเกมเอาเลยลูก
เกมมาดิเกม
เก็บไปให้ยาย เก็บไปให้ยายเท่า
มาเนี่ยมาเนี่ยกล้องอันนี้ กล้องเหรอกล้อง
ฮะ
กล้อง กล้อง
ต้นใดมันให้เขาบ่ อยู่ใด ใส่เท่า โอ้พุ่นเตี่ย
เก็บไม่เฮีย
ว่า
ก็เดี๋ยวกันเถอะ
นี่
น้องเกมดึงเอา
บอกว่าลงกล้องบอกว่าลงกล้อง เดี๋ยว
เก็บเก็บเอาอย่าเพิ่งปล่อยมันสิดีตากันอย่าเพิ่งปล่อยเด้อลูก ถ้ามันสิดีตาแม่
ไอ้น้องน้ำ หยิบได้ปะค่ะน้ำ
นะ
แซ่บหอมหวานดี
โอ้นี่อีกนึง เดี๋ยววะนี่เดี๋ยวตัวในนี่
ไป
ตัวในเขียว
นั่นเดี๋ยว
ว้าว
ผลไม้เด็กน้อยบ้านนอกก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะนี่ แต่ก่อนนี่เขากินแต่จังซี่ละมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำทงน้ำทา
โอ้ยเอา
เขาได้บ่ลูก เชี่ย
เอาอีกไหมนึง เนี่ย
เชี่ย แต่เบิ่งให้น้องฟุกให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ นี่เหลือกินแล้ว
เห็ดกระด้างออกไปทั้งป่าจิ
เท่าอ้อยสูงขึ้นดีใช่ปะ ขึ้นดีด้วยเนาะ
ขึ้นดีอยู่มันหักล้อฝนอยู่
อัน
นี่ละแต่นี่
โอ้น้องดาเท่าแก่ป่าอ้อย <laughs> พูดแล้วค่ะ ไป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 สุมเฮาเจ้าคอยบัดนี้ ลุยต่อลุยต่อ ลุยไปเรื่อยๆหลายคักหลายแน่เนาะค่ะ อันนี้อันอยู่ฝ่ายใหญ่อยู่อันใกล้ๆให้เจ้าของละค่ะเก็บไปลวกเส้นหนึ่งปลา ไปลวกกระแซบเส้นหนึ่งปลากระแซบนางเอ้ย ลวกกินกับตำแก้วตำป่นปลาทูเฮาน่ะ จังบ่ได้ซื้อได้หาด้วย อันใดบ่สมควรซื้อเฮาก็จังสิบ่ได้ซื้อ ยุคเขายากหมากแพงเฮาเก็บผักเก็บหญ้ากินนี่แม่สุ บุ้ย ผักหลายหลายเด้อค่ะอยู่บ้านนอกนี่
มันคือเช็ดลงหันไปใส่อีก
ปลากระหลายค่ะอยู่ในสระ
เอาอันนี้ปะเนี่ยแม่บอกไปเจ็บ
อยู่ใกล้ๆไฮเลยค่ะ นกเป็ดติเท่า ปาดไป ลวกกินกับตำป่นเฮาด้วยนาง อย่าเอามองคิดดีไรแม่แม่ ผักงามๆอ่ะ คิดฮอดอันสาวลาวบ่าวอีสานเด้กันมาพอจังสี่เนาะ นางสาวลาวบ่าวอีสานมักผักกันนี่จังหยังนี่ น้องมนมาเด้อมาเก็บผักน้ำพี่สา เก็บผักเก็บผักผักบ้วงมันเอิ้นผักบ้วงตัวไหนน้องมนมันเอิ้นนะ
บอกแล้วว่าเพียบ่เลี้ยงกุ้งเขาบอกไง
<laughs> เพียบ่ลองบ่เลี้ยงกุ้งใหญ่บ่บักใหญ่ เบิ่งเปรียบ <laughs> เก็บผักเก็บหญ้ากันสิล่ะค่ะ บ้านนอกคอกนาเฮาก็ไข่แน่บ้านบ่ต้องเซาเฮาบ่ต้องซื้อผักหญ้าพอเก็บกินได้เฮาเก็บกินซั่นว่า อยู่ข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะเนาะ กินกับตำมะกอกระแซ่บนางเอ้ย ได้หลายไป ขั้ว ปุ้ยพอละเฮาบาดเนี่ยไป มีหน่วยสุกบ่ลูก น้องเอก โอ้อันนี้มันยังอ่อนอยู่จ้ะน่ะหน่วยมันหลายๆเนาะ ถ้าหน่วยสุกมันน่ะกินแซ่บ หวาน ใส่อันซุ่มนี่ได้อีหยังแน่ผักเกษตร จุ่มเถาพวกก็ได้ผักเกษตรเต็มรถ จ้ะไป
โค้งไป
ขึ้นมาหน่อยประมาณนี้
เออไป
ผักอันนี้มันบ่แก่ว่ะมันหลากเอา
พี่ว่าเล่นเดียว
ครับ ไปขี่รถ ชมน้ำชมเก็บผักเก็บหญ้าไปเนาะค่ะ <laughs> จุ่มทับว่ากับน้ำกันมาอุยุอัญญาทัวมาค่ะมาอุยุอัญญาทัว <laughs> ปิ้ว เก็บผักเก็บหญ้ากินไปเนาะค่ะ
เอาชีวิตหลอกกลางงาม หลอกกลางงาม
อันนี้ฝายใหญ่ค่ะฝายใหญ่ ด้วยใกล้กันกับไฮเฮาเนาะเท่า โอ้ยสะฝายใหญ่ โอ้เขาจอดเก็บผัก
มันเป็นผักมันเป็นอย่างนี้ละ
อย่างนั้นนะค่ะ
เอาไว้ทำไปเรียน
โอ้มากกันนั่นนะ มากที่หมุนจุลุยไหม
ครับ ได้
อันแต่ว่าป้องกันมาเลยตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ อุยุอายาทัวมาเลยค่ะ <laughs> ผักหญ้าค่ะหุ่นกะไรเนาะค่ะเนาะ ผักเกษตรผักกระถินบ้านเฮาเนี่ย มันบ่อึดบ่จัก
โอ้ไม่
เอาน้องโฟก
กด subscribe
กดอีหยังลูก
กด subscribe ไปกูดให้ คุณ
ให้แม่น้ำเด้อครับ
แม่นำด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> น้องเจมส์ สวัสดีครับ น้องเอกสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายคลิปนี้พอไว้สำนีเนาะค่ะเนาะพาพี่น้องมาเบิงปลาอ้อยปลา
ไปไหน
มาเบิงไฮเบิงภูเนาะค่ะเนาะเบิงไฮเบิงสวนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย